โอเค มากันแล้วนะครับ นะเอ่อ มืดไปไหมผมไม่ชัวร์ว่ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าแสงมันเยอะแน่เลยมันกวนมืดเนาะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมาวันนี้เราก็จะมา ไลฟ์กันให้ดูนะครับผมเย้ นะห่าง ห่างหาย กันไปนานนะครับผมสำหรับใครที่ อยากเจอนะครับผม ผมเองนะครับช่างไก่จาก Smile IT Service นะอ่าโอเคก็ วันนี้ครับเรามีเครื่องมาหนึ่งเครื่องนะครับผมซึ่ง ผมออเดอร์ไว้นานมากแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็ จะเป็นในส่วนของ macbook Pro นะครับ เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเค โอเคสวัสดีครับพี่นิว โอ้ เดี๋ยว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 โอ้สวัสดีครับนะสวัสดีครับอ่าให้ให้เห็นให้เห็นหน้าหน่อยครับผมอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเออผมเพิ่งรู้นะเดี๋ยวนี้มันสลับไอ้นี่ได้มากล้องหน้าได้ โอเคอ่าเดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เรามีเครื่องเขาต้องการมาอัปเกรดครับผมก็คือ เปลี่ยนจากความจุ storage ของเดิมนะครับ ก็ ไปเป็นเอ่อความจุที่เพิ่มขึ้นนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมความจุที่เราจะเปลี่ยนก็จะเป็นนี่ รู้แฟลชเห็นด้วยนะผมเปิดแฟลชด้วยอ่าโอเค นี่ ถ้าไม่เห็นผมต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้จะเป็น เอ่อ SSD นะครับผม เอ็ม ทู นะตัวนี้ อันนี้จะมีเป็นขนาดความจุขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเพิ่ม ความจุขนาดนี้นะครับผมเราสามารถจัดให้ได้นะครับผม ซึ่งวันนี้ที่เราจะเปลี่ยนให้จะเป็นของ MacBook อ่า Pro นะครับ เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบห้า สามารถเปลี่ยน ด้วยกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ตามขั้นตอนก่อนอื่นไขควงห้าแฉก โอเคไขไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ สามทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ โอเคนะ ทำการแกะมันออกมา อ่า นี่ครับ ตัวนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าปี แต่มันราวๆนี้แหละครับ ประมาณปีสิบสาม สิบสี่ เนี่ยนะครับ แล้วก็แน่นอนเราจะทำอะไรเราจะต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนทุกครั้งนะครับ อ่า เพื่อความปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ทำการเปลี่ยน ถอด เอ่อ storage นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวนี่ก่อนจะหลุด ของเก่าออกก่อน อ่า ความจุของเดิมนะครับผมเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ซึ่งแน่นอนที่เราจะเปลี่ยนไปจะเป็น หนึ่ง เทราไบต์ ได้ความจุสะใจเลยครับ สำหรับใครที่มีข้อมูลต้องเก็บเยอะๆนะครับ หรือ บางคนที่ประสบปัญหาอย่างเช่น มีการใช้งานบูตแคมป์ร่วมด้วยนะครับ แล้วพื้นที่มันน้อยเกินไป เราจะทำยังไง อ่า ก็จะมีวิธีนี้นะครับผม โอเค ทำการใส่ แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ เอ๊ะ ผมใส่ถูกต้องยัง อ๋อ ถูกต้อง โอเค เออ ผมก็ขี้ลืม โอเค เอ่อ ผมว่าไขควง อ๋อ นี่นี่นี่ เออ ผมลืมไขควง อยากได้ความจุขนาดเท่าไหร่นะครับ สามารถ ทักมาคุยทักมาสอบถามได้เลยนะครับผมที่หน้าเพจ Smile IT Service นะครับผมหรือ พิมพ์จาก Google ได้เลยนะ ในนั้นก็จะมีเอ่อเป็น contact ต่างๆนะครับผมสามารถเลือกคุย ได้เลยเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเปิดดูก่อนนะครับผมว่ามันมองเห็นไหม อ้าว อ๋ออ๋อตกใจอ๋ออ๋ออ๋อขอบคุณมากเลยครับพี่ โอ้โหขอบคุณมากเลยโอ้ยผมเขิน โอ้ยผมเขินเลย <laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับผมคุณพี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราบูตดูกันก่อนนะครับ อ่าโอเคพอดียังไม่ได้ setting ไว้ พอดีผมมีการ เอาไป ลง OS กับเครื่องอื่นมาด้วยแหละ นะครับ อืม ผมก็ลืมไปว่ายังไม่ได้ setting โอ้ยขอโอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้ โอ้ยินดีเลยครับผมคุณพี่นะโอ้อุตส่าห์ เอฟ ซี ผมด้วย อ่าขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว set up ดูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมว่าความจุนั้นเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์จริงไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาต setting แป๊บหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้ setting เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะนิดนึงนะครับมาละ อ่าโอเค ก็เครื่องนี้อย่างที่บอกไปครับ มันมันจะเป็นปี สองพันสิบสี่ เนาะแล้วก็ ในส่วน Flash Storage อ่ะเดี๋ยวผมขอย้ายมุมกล้องนิดหนึ่ง อ่า นี่ครับ เป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์ Flash Storage นะครับผม มันสามารถเพิ่มได้จริงนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความจุนะครับผมอยากได้ความจุเพิ่มโอ้ฉันมีข้อมูลเยอะฉันเก็บใน external ไม่ไหว นี่เลยครับ สามารถ เพิ่มใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอสลับกล้องนิดนึง นะครับ โอเค โอ้ยมา ห่างหายกันไปนานนะครับ โอ้โหนิดนึงนิดนึงโอ้ยตายแล้วตายแล้วหมอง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  โอเค โอเคหมองหมองครับผมนะโอเค นะเจอเจอไม่ได้เออเขาเรียกได้ได้เห็นหน้าได้เห็นผมกันแล้ว หลังจากที่หยุดหยุดไลฟ์ไป พักหนึ่งนะครับผมก็ได้กลับมาไลฟ์กันใหม่นะครับนะก็เดี๋ยว ในอนาคตนะครับผมเรื่อยๆก็จะมีการไลฟ์มาให้ดูกันนะครับผม แล้วก็จะในส่วนของที่เป็นเอ่อช่างท่านอื่นด้วยนะครับผมนะก็แวะเวียนหมุนเวียนกันมาครับมันจะก็จะเริ่มมีการไลฟ์ ให้ เห็นกันเยอะขึ้นแล้วนะครับผมอ่าวันนี้ก็ประเดิมเลยนะครับผมเป็นไลฟ์อันแรกนะก็ในส่วนของ งานเปลี่ยนอะไหล่นะครับผมก็คือในส่วนของการอัปเกรดเจ้า Flash Storage นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดตามติดตาม เข้ามาทาง Google ได้เลยนะครับผมนะพิมพ์ Smile IT Service นะครับผมก็จะมีเอ่อเด้งมาเลยนะครับผมนะก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็พบกันใหม่นะครับผมในโอกาสถัดไปนะครับผมจะเป็นอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวขอจบไลฟ์แล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ